หน่วยโรงเรียนของหนู เรื่องสัญลักษณ์ประจำโรงเรียน
สวัสดีค่ะเด็กๆครูเปิ้ลค่ะ
ครูวิวค่ะ ในสัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยโรงเรียนของหนู เรื่อง สัญลักษณ์ประจำโรงเรียนค่ะ
ค่ะ และในวันนี้นะคะ คุณครูก็มีเพลงโรงเรียนของเราน่าอยู่มาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาร้องเพลงและเต้นประกอบเพลงไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย
เพลงโรงเรียนของเราน่าอยู่
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซนพวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียน ชอบมาชอบมาโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซนพวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียน ชอบมาชอบมาโรงเรียน
สัญลักษณ์ประจำโรงเรียน
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะที่เราขยับร่างกายกันไปแล้วค่ะสำหรับวันนี้เราเรียนเรื่องสัญลักษณ์ประจำโรงเรียน
ค่ะ สัญลักษณ์ประจำโรงเรียนของเรานะคะ ก็จะเป็นตาดอกบัวค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะไปดูส่วนประกอบของสัญลักษณ์ประจำโรงเรียนเรากันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ เรามาดูส่วนประกอบสัญลักษณ์ประจำตราโรงเรียนกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยคือ ออ่างค่ะ ย่อมาจากคำว่าอนุบาล ออ่างจะมีสีน้ำเงินค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆก็จะเป็นดอกบัวค่ะ ดอกบัวสีชมพู ความหมายของดอกบัวนะคะก็คือ มีความสดใส ความบริสุทธิ์ของเด็กอนุบาลนั่นเองค่ะ อ่า เราจะวางทับไว้ที่ออ่างแบบนี้เลยนะคะเด็กๆ และก็จะ ประกอบไปด้วยชื่อของโรงเรียนของเราค่ะ ชื่อโรงเรียนของเราอนุบาลนครปฐมค่ะเด็กๆ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูวิวกับคุณครูเปิ้ลจะพาเด็กๆไปชมสัญลักษณ์ประจำโรงเรียนของเราเลยนะคะ เราพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
ไปดูสัญลักษณ์รอบโรงเรียนกันเถอะ
ค่ะเด็กๆ ตราสัญลักษณ์ประจำโรงเรียนนะคะ ก็จะมีอยู่ที่ ประตูทางเข้าของห้องเรียนเราค่ะ เห็นไหมคะ จะมี รูปดอกบัวสีชมพู ว วางอยู่บนออ่างสีน้ำเงินนั่นเองค่ะ ค่ะเด็กๆก็จะมีที่ป้ายชื่อของห้องเรียนชื่อของคุณครูนั่นเองค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปชมในที่ต่อไปกันเลยนะคะ
ค่ะเด็กๆตราสัญลักษณ์ประจำโรงเรียนนะคะ ก็จะมีที่รถตู้ประจำโรงเรียนค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูที่ต่อไปกันเลยค่ะ
ค่ะเด็กๆตราสัญลักษณ์ประจำโรงเรียนนะคะ ก็จะมีที่ ประตูทางเข้าโรงเรียนของเรานั่นเองค่ะ
ค่ะเราไปดูที่ต่อไปกันเลยค่ะ
ค่ะเด็กๆตราสัญลักษณ์ของโรงเรียนของเรานะคะ ก็จะมีอยู่ทางด้านหน้าประตูเลยนะคะ ตรงป้ายชื่อโรงเรียนของเรานั่นเองค่ะ ค่ะตราสัญลักษณ์โรงเรียนก็จะมีที่สวนน้ำตกอีกนะคะ เด็กๆ
ค่ะ
ค่ะ ที่ร้านค้าสวัสดิการของโรงเรียนเราก็มีตราสัญลักษณ์ประจำโรงเรียนค่ะ ค่ะเด็กๆตรงด้านหน้าห้องประชาสัมพันธ์ก็จะมีนะคะ เด็กๆตราสัญลักษณ์ประจำโรงเรียนค่ะ ทางด้านประตูทางเข้าก็จะมีค่ะเด็กๆ ค่ะเด็กๆทางด้านหน้าประตูทางเข้าของห้องสมุดก็มีนะคะ เด็กๆ ค่ะเด็กๆตราสัญลักษณ์ประจำโรงเรียนนะคะ เมื่อเด็กๆเข้ามาบริเวณโดมนะคะ เด็กๆก็จะเห็น ป้ายที่ชื่อโรงเรียนเลยค่ะเด็กๆ
ค่ะนอกจากนั้นแล้วยังสัญลักษณ์ประจำโรงเรียนยังอยู่ที่นาฬิกาด้วยนะคะ โอ้
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ตราสัญลักษณ์ประจำโรงเรียนของเรา ตราอะไรคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ ตราสัญลักษณ์ประจำโรงเรียนของเรานะคะ ก็จะเป็นรูปดอกบัวสีชมพูค่ะ
ค่ะและออ่างสีน้ำเงินค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูวิวกับคุณครูเปิ้ลขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบกันในคลิปต่อไป บ๊ายบาย